สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันพุธที่ หนึ่ง ตุลาคมนะครับ อยากให้เพื่อนๆได้ระบายได้คอมเมนต์กันมาเลยครับว่า รู้สึกอย่างไรบ้างครับกับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะมาเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็สาเหตุว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ การ drop ซาลาห์มันได้ผลจริงหรือเปล่าอลิสซอนเจ็บมากแค่ไหนและอาร์เน่อ สล็อตมีความกังวลมากเพียงใดต่อผลการแข่งขันที่เราเนี่ยแพ้สองเกมติดแล้วนะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ฝากไว้ด้วยสำหรับผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ เป็นสารสกัดจากกัญชง ใครที่มีปัญหาเรื่องของความเครียด นอนหลับไม่สนิทช่วงนี้แฟนบอลลิเวอร์พูลก็น่าจะมีอาการแบบนี้อยู่นะครับ ลองไปหาซื้อกันดูได้นะครับ ตามช่องทางที่ผมให้ด้านล่างนี้ไว้นะครับ ใครที่สั่งซื้อผ่านช่องทางของผมเนี่ยจะมีโปรโมชั่นส่วนลดพิเศษด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มที่เนื้อหาในคลิปนี้ดีกว่านะครับลิเวอร์พูลครับก็บุกไปเยือนกาลาตาซารายนะครับ ก่อนแข่งลิเวอร์พูลก็ดูเป็นต่อแบบนิดๆเลยครับ แต่ทางกาลาตาซารายก็ได้กองหน้า ตัวเก่งของเขากลับคืนสู่ทีมนะครับก็คือวิกตอร์โอซิเมนนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลล่ะจัดทัพอย่างไร ถ้าตามผังเลยเนี่ยก็เหมือนจะไม่มีอะไรเลยครับ เจเรมี่ฟริมปงยืนแบ็คขวา เคอร์เคสแบ็คซ้าย ฟานไดโกนาเต้ กาเฟนแบก โจนส์ โซโบสไลวิส เอกริเก้ กาโป ดูเหมือนว่าจะเอาวิสไปเล่นทางปีกขวาใช่ไหมครับ แต่ทีนี้การยืนออกมาเนี่ยกลายเป็นว่าเอา โซโบมายืนแบ็คขวาแล้วดันฟริมปงไปเล่นแทนโมฮาเหม็ด ซาลาห์ใช่แล้วครับ เกมนี้ไม่มีชื่อของ โมฮาเหม็ด ซาลาห์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ เช่นเดียวกับอเล็กซานเดอร์ อีซักที่ได้ พักเช่นเดียวกัน เหตุผลที่อาร์เน่อ สล็อตเขาบอกถึงการ drop โมฮาเหม็ด ซาลาห์นะครับ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ rotation ครับลิเวอร์พูลต้องใช้ประโยชน์จากขุมกำลังที่พวกเขามีนั่นคือการใช้นักเตะได้หลากหลาย อาร์เน่อ สล็อต ฟังอาร์เนอร์ก่อนนะครับกับเหตุผล drop ซาลาห์เขาบอกว่าเรามีเกมให้เล่นอีกมากครับในไม่กี่วันอีกข้างหน้าเรามีเกมใหญ่รออยู่ครับดังนั้นเราต้องใช้ประโยชน์จากขุมกำลังของเรา เขาใช้คำว่า luxury luxury อ่ะ luxury เนี่ยมันคือความแปลว่าฟุ่มเฟือยหรูหราอะไรเงี้ยแต่ในบริบทเนี้ยผมพยายามจะแปลออกมาให้มัน ไม่ได้ต้องเป็นหรูหราหรืออะไรคือมันเป็นประโยชน์อะจากที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีขุมกำลังเท่านี้นะครับไอ้คำว่าใช้ประโยชน์เนี่ยไม่ได้หมายความว่าต้องเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงเสมอไปนะครับนักเตะสามารถลงมาเปลี่ยนเกมได้เช่นกัน หลายเกมที่ผ่านมามีนักเตะลงมาจากมานั่งและสร้าง Impact ได้ดีครับและแน่นอนว่ามีคน พูดถึงครั้งล่าสุดที่โมยิงสามประตูได้หลังจากลุกจากมานั่งสำรองในเกมเจอกับเรนเจอร์สซึ่งผมก็รู้ดีว่าใครคือกุนซือของเรนเจอร์สในขณะนั้นเขาคือผู้ช่วยของผมในปัจจุบันนั่นคือโจวานนี่ฟานบรองฮอสนะครับซึ่งพวกเขาก็พูดถึงเรื่องนี้กันแล้ว อันนี้คือพูดก่อนเกมนะครับ ในเกมนี้อาร์เน่อ สล็อตมีการปรับเปลี่ยนสี่ตำแหน่งก็คือเอาอีซักออกจากที่นั่นไปมีคอนเนอร์แบรดลีย์อเล็กซิสแม็กลิสเตอร์แล้วก็ซาร่าเนี่ยที่ไม่ได้ลงเป็นตัวจริง อาร์เน่อยังบอกอีกว่าเพราะนี่คือความได้เปรียบครับเรามีตัวเลือกอื่นๆที่ไม่ใช่เพราะความได้เปรียบอย่างเดียวเพราะความจริงคืออเล็กซานเดอร์อิซักไม่ได้ลงซ้อมในช่วง pre-season แม็กก้าก็พลาด pre-season คอนเนอร์แบดลี่เองก็เช่นเดียวกันส่วนมิลอสเคอร์เคสก็ยังไม่ชินกับการต้องลงเล่นสามนัดต่อสัปดาห์เหมือนสมัยอยู่บอร์นมัธทั้งหมดนี้คือปัจจัยเสริมครับที่ทำให้บางครั้งเราจำเป็นต้อง rotation และบางครั้งเราก็ต้องเชื่อว่านักเตะคนอื่นเนี่ยสามารถลงเล่นในเกมใหญ่แบบนี้ได้ โอเคล่ะนี่คือสิ่งที่อาร์เน่อ สล็อตมีขึ้นมาจากฤดูกาลก่อนฤดูกาลที่แล้วจะเห็นว่าอาร์เน่อ สล็อตจะใช้ผู้เล่นชุดเดิมปักหลักชุดเดิมไม่แทบจะไม่เปลี่ยนทีมเลยไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีกหรือว่าแชมเปี้ยนส์ลีกจึงส่งผลให้ช่วงท้ายฤดูกาล มันเกิดเอ่ออาการ drop ของเรื่องของพละกำลังหลายๆคนหมดเรี่ยวหมดแรงครับขาแข็ง วิ่งไม่ออกในช่วงท้ายๆฤดูกาลแต่ปีนี้อาร์เน่อ สล็อต อย่างที่เขาเรียนไปเขามีขุมกำลังที่จะให้ใช้มากขึ้นตัวสำรองหรือตัวจริงเนี่ยสามารถทดแทนกันได้และพยายามจะ rotation แต่สิ่งที่ออกมา มันผลการแข่งขันเนี่ยมันไม่เป็นไปตามเป้าไงครับเราแพ้มาแล้วสองเกมติด อ่ะอันนี้ก็คือ เรื่องของการ drop ซาร่านะครับ ทีนี้เนี่ยประเด็นที่เกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรครับ นี่คือครั้งที่สองของอาร์เน่อ สล็อตที่พ่ายแพ้แบบสองเกมติดนะครับกับการคุมลิเวอร์พูลนะครับ ในรูปเกมเนี่ยโอเคล่ะก่อนที่จะเสียจุดโทษมีจังหวะที่ลิเวอร์พูลเนี่ย น่าจะได้ประตูขึ้นนำจากหลุดเดี่ยวของเอกิติเก้และตามซ้ำโดยคาโปแต่อีก ไม่กี่วินาทีต่อมาครับ กลายเป็นว่าโดมินิกโซโบสไลไป ทำฟาวใส่บาริชยิลมาซึ่งจังหวะนั้นเนี่ยก็เดี๋ยวมาคุยกันดีกว่าว่าเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพูดถึง ภาพรวมเกมก่อน วิกเตอร์โอซิเมนก็มาสังหารไม่พลาดครับแล้ว ช่วงครึ่งหลัง ลิเวอร์พูลก็ต้องมาเสียอลิสซงเบเกอร์นาทีที่ห้าสิบหกจากจังหวะที่ต้องถอยไปเซฟที่โอซิเมนได้หลุดเดี่ยวจากนั้น ซาร่ากับอิซักก็ถูกลงสนามครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตัวผู้เล่นก่อนถึงนาทีเจ็ดสิบมีการปรับมาแล้วเริ่มจะต้องทำอะไรบางอย่างแต่สุดท้ายก็ยังเจาะแนวรับกาลาตาซารายไม่ได้ แพ้ไปครับ ศูนย์ต่อหนึ่ง เทียบกับฤดูกาลก่อนลิเวอร์พูลกว่าจะแพ้นัดแรกในแชมเปี้ยนส์ลีกก็คือนัดที่แปดนะครับเพราะว่าเจ็ดนัดก่อนหน้านั้นพวกเขา ชนะได้รวดเลยครับ มาลงที่ประเด็นดีกว่าว่ามันเป็นจุดโทษจริงหรือเปล่าครับ ก็ยี่สิบสามวินาทีหลังจากที่ลิเวอร์พูลเกือบได้ประตูขึ้นนำนะครับ อ่า โดมินิกโซโบสไลก็ไปเสียท่าแล้วกันผมใช้คำว่าเสียท่ายิลมาสได้บอลครับแล้วก็ พุ่งตรงเข้าหาโซโบสไลที่ วันนี้เกมนี้เขารับบทบาทเป็นแบ็คขวา จังหวะปะทะกันในกรอบเขตโทษเนี่ยดูเหมือนไม่มีอะไรนะครับ ซึ่งยิลมาสเองก็เหมือนมีความเร็วที่เหนือกว่าโซโบสไลแล้วก็เอ็นไปหาโซโบแล้วก็หักหลบ พอหักย้อนกลับเนี่ย แขนของโซโบสไลก็เหมือนแขนขวาเนี่ยผมทำได้ไม่ดีนะพอพอดีตกหมอนเมื่อคืนตกหมอน บิดบิดได้ไม่เยอะคือเนี่ยเอามือข้างหลังเนี่ยไปปัดตัวไปบัดโดนหน้าของ ยิลมาสแล้วยิลมาสก็พร้อมที่จะ เอาเอาเหลี่ยมแหละ ผู้ตัดสินมองเห็นแบบนั้นชี้เป็นจุดโทษทันทีครับ แม้จะไม่มีข้อกังขาว่ามันมีการปะทะกันเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ก็ยังเป็นที่ถกเถียงได้ว่า แขนของโซบอสไลมันมันรุนแรงแค่ไหนกับการที่ไปกระแทกใส่ใบหน้าของ ยิลมาสและมันรุนแรงพอพอที่จะเป็นจุดโทษหรือเปล่า คือถ้าเป็นจังหวะเนี้ยในพรีเมียร์ลีกนะครับผมเชื่อเลยว่า ไม่มีทางเป็นจุดโทษแน่นอนครับ ลักษณะการให้จุดโทษแบบนี้ของพรีเมียร์ลีกแทบไม่มีให้เห็นนะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่สะท้อนถึงความแตกต่างระหว่างมาตรฐานในการตัดสินฟุตบอลยุโรปแล้วก็ในอังกฤษเหมือนกัน อาร์เน่อ สล็อตเคยบอกว่าลูกทีมของเขาเนี่ยเขาเรียกว่า the most honest ก็คือแบบ ซื่อสัตย์หรือแบบ เออใจดีสุดๆอะประมาณนี้และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ความฉลาด เพื่อเรียกจุดโทษจาก ผู้เล่นของลิเวอร์พูลในการจังหวะปะทะกัน แล้วก็โอซิมเฮนก็สังหารผ่านอลิสซงเข้าไป ถ้าตามมาตรฐานยูฟ่าอ่าลูกนี้ มันก็เป็นจุดโทษได้แหละแต่ถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกแล้วเนี่ยผมเชื่อเลยว่าถ้าเกิดเหตุการณ์นี้สิบครั้งนะจะไม่เป็นจุดโทษเก้าครั้งอืมมี สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะเป็นจุดโทษ แต่ในยูในยูฟ่าแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นอีกแบบนึงกับในพรีเมียร์ลีกเช่นเดียวกับจังหวะลูกเตะมุมนี่แหละถ้าเป็นในพรีเมียร์ลีกไอ้จังหวะที่ กระทบกระทั่งกันกับผู้รักษาประตูอะไรเงี้ยถ้าเป็นพรีเมียร์ลีกเขาปล่อยเล่น มันก็จะเนี่ยมันจะแตกต่างกันระหว่างยูฟ่ากับพรีเมียร์ลีกอันนี้ก็ต้องรอดูว่า ไม่ต้องรอดูหรอกก็คือมันก็ต้องทำปรับตัวให้ได้อะสำหรับสิ่งที่เกิดขึ้นกับการที่ลิเวอร์พูลต้องลงเตะทั้งเอ่อทั้งยูฟ่า ทั้งแชมเปี้ยนส์ลีกแล้วก็พรีเมียร์ลีกนะครับ ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นล่ะการ drop ซาร่า มันน่าประหลาดประหลาดใจไหม ก็ถือว่าน่าประหลาดใจเหมือนกันเพราะว่าตลอดที่ผ่านมา เรา แทบไม่เห็นว่าถ้าซาร่ามีสภาพความฟิตที่เต็มร้อยแล้วถูก drop ไม่เห็นเลยนะครับ แต่ทีนี้เนี่ย ทุกครั้งที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์ไม่ได้อยู่ในชุดตัวจริงเนี่ยมันย่อมทำให้เกิดความกังวลเสมอครับถึงแม้จะมีหลายคนเรียกร้องว่า เฮ้ยควร drop ซาร่าได้แล้วเพราะซาร่าเนี่ยอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ได้ดีเท่าไหร่ส่วนร่วมกับเกมก็น้อยแต่พอลงไปแล้วเนี่ยคู่แข่งเขาวางใจได้เลยครับเพราะไม่มีซาร่า ไม่ว่าทีมไหนอ่ะคุณก็ต้องคิดถึงคุณภาพของซาร่าอยู่แล้วครับเมื่อต้อง ลงสนามแล้วเผชิญหน้ากับเขา เรื่องก่อน ซาร่าลงตัวจริงทุกนัดนะครับในแชมเปี้ยนส์ลีกเจ็ดนัดแรกก่อนที่จะถูก drop ในนัดที่แปดที่เจอกับ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน ส่วนตอนเนี้ย นัดที่สองไม่มีซาร่าแล้วก็เรื่องของการ rotation ปัญหาที่ตามมาเลยก็คือผลงานของลิเวอร์พูลเมื่อไม่มีซาร่าอยู่ในสนามกลับยิ่งทำให้เสียงเรียกร้องการการส่งซาร่าเนี่ยดังมากกว่าที่เคยครับ แนวรุกของทีมดูเฉื่อยชาไปหมดครับมีแค่อูโก้เอกิติเก้คนเดียวได้เท่านั้นนะครับที่ดูจะเป็นแสงสว่างเดียวในแนวรุกของลิเวอร์พูลสามคน ด้วยสไตล์การเล่นด้วยรูปร่างที่ผอมสูงคล่องแคล่ว มีฝีเท้าที่ว่องไว เอกิติเก้สามารถคุกคามทะลวงแนวรับกาลาตาซารายได้เป็นคนเดียวจริงๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆใครได้ดูเนี่ยมองว่าเอกิติเก้ดูเป็นตัวอันตรายสุดแล้วในการเจาะแนวรับของกาลาตาซาราย และมันจะตอกย้ำมาอีกเพราะอะไร ผู้เล่นของลิเวอร์พูลในนัดนี้ที่สร้างโอกาสยิงนะครับเอกิติเก้มีสองใช่ไหมครับ มีคนที่เท่ากับเอกิติเก้นะครับ ไม่ใช่ผู้เล่นแนวรุกนะครับ เป็นเซนเตอร์แบ็กอย่างอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับที่สร้างโอกาสยิงได้เท่ากับกองหน้าอย่างเอกิติเก้เลยบ่งบอกอะไร แนวรุกที่เหลือไม่สามารถจะสร้างโอกาสได้ครับ มันก็คงคงจะเพียงพอแหละที่จะบอกว่าค่ำคืนที่ ตุรกีเนี่ยมันน่าผิดหวังมากแค่ไหน เมื่อซาร่าแล้วก็อิซักถูกลงมาในช่วงนาทีหกสิบ ก็ดูเหมือนว่าจะมีแรงขับเคลื่อนและ และมีความเร็วมากขึ้นกว่าเดิมเล็กน้อยครับแต่ทั้งคู่เองก็ยังไม่สามารถที่จะสร้างความเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงให้กับ ลิเวอร์พูลชุดนี้ได้ เอาจริงๆเกมนี้ไม่มีผู้เล่นคนไหนที่โดดเด่นเลยนะครับไอ้ที่ผมยกตัวอย่างเอริเก้คือยกตัวอย่างว่าเขาดูจะเป็นแสงสว่างเดียวในแนวรุกแต่ ทุกคนเนี่ยยกเว้นอลิสซงเบเกอร์แล้วกัน ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลที่เป็นผู้เล่น outfield คนไหนโดดเด่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นที่ออกสตาร์ตตัวจริงหรือว่าผู้เล่นที่มาจากมานั่งสำรอง ทีนี้คำถามอีกคำถามหนึ่งคือ อืมอาร์เน่อ สล็อตควรกังวลมากแค่ไหนครับกับสิ่งที่เกิดขึ้น โอเคแหละอย่างที่เรียนไปนี่คือเพียงครั้งที่สองเท่านั้นนะครับในยุคของอาร์เน่อ สล็อตกับลิเวอร์พูลที่ลิเวอร์พูลแพ้ติดต่อกันสองนัด หลังจากโชว์ฟอร์มได้น่าผิดหวังในเกมเจอกับคริสตัลพาเลซนะครับโดนยิงในช่วงท้ายเกม เกมนี้จริงๆก็ต้องถึงเวลาที่ต้องกลับมา โอเคล่ะมันยังไม่ใช่วิกฤตแต่ในสองเกมล่าสุดลิเวอร์พูลไม่สามารถแก้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นตั้งแต่ต้นฤดูกาลได้ครับ ซึ่งที่ผ่านมาไม่ถึงขั้นทำให้เสียหายเพราะทีมเนี่ยมักจะยิงประตูได้ในช่วงท้ายเกมและกู้สถานการณ์มาได้เสมอ อย่างที่เรียนไปนะครับอีซักกับซาร่าไม่ได้ลงเป็นตัวจริงก็มีการ rotation มีการลองแท็กติก ก็เหมือนจะเป็นสัญญาณบุกแหละครับว่าเฮ้ยเราก็มีลูกเล่นอะไรอย่างอื่นนะมีนักเตะมีนักเตะคนอื่นๆที่จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนลงเป็นตัวจริงได้ได้รับความไว้วางใจจากอาร์เน่อ สล็อต แต่ ลิเวอร์พูล ยังคงมีปัญหาเลยครับในการครองบอลในการดันเกมขึ้นไปข้างหน้าแบบต่อเนื่อง และที่สำคัญเลยคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาตลอดหลายๆนัดคือการเปิดพื้นที่มากเกินไปเมื่อเสียการครองบอลครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ย นำไปสู่การเสียจุดโทษซึ่งเป็นประตูชัยของกาลาตาซาราย ในเกมเจอกับพาเลซเป็นแบบนี้ครับพื้นที่ระหว่างกองหลังกับกองกลางมีมากเกินไปจะไม่โทษกองหลังอย่างเดียวนะเพราะต้องเอ่อ ตำแหน่งอื่นๆต้องมาช่วยกันด้วยครับ ซึ่งการเปิดพื้นที่มากเกินไปเนี่ยเมื่อเสียการครองบอลลิเวอร์พูลจะ เสียทั้งระบบเลยครับไม่ว่าจะเป็นการยืนของเซนเตอร์แบ็กการยืนของฟูลแบ็กและมันนำพาไปสู่การเข้ามาถึงในกรอบเขตโทษ ในห้าเกมหลังสุดลิเวอร์พูลเก็บคลีนชีทไม่ได้เลยนะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้ ก็ดูยังทำผลงานไม่น่าไว้วางใจในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กครับ ขณะที่ความสมดุลของทีมก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางเลยครับอาร์เน่อ สล็อตยังต้องพยายามหาสูตรผสมให้ลงตัว ให้ดีให้เร็วกับทีมชุดนี้ครับนี่ผ่านไปแปดเกมแล้ว ก็นั่นแหละครับ เราก็ยังมี ความหวังอยู่นะครับว่าอาร์เน่อ สล็อต ต้องทำให้ทีมจูนติดให้เร็วที่สุด เรา ยังไม่ควรที่จะด่าอาร์เน่อ สล็อตนะผมบอกแบบนี้นะ เขากำลังหาอะไร ให้มันลงตัวให้เร็วที่สุดแหละ โค้ชทุกคนผู้จัดการทีมทุกคนเขาไม่อยากให้ทีมเสียหายหรอกครับ เขาไม่ได้โง่ เขาพยายามทำอะไรให้ทีมมันลงตัวเพียงแค่ผลลัพธ์ที่ออกมามันยังไม่เกิดขึ้นและนี่ยังดีเป็นเพียงแค่ช่วงต้นฤดูกาลผมมองว่าโอเคมันเป็นช่วงต้นฤดูกาลลิเวอร์พูลยังมีอะไรให้ปรับ เชื่อเถอะผมเรา คอยให้กำลังใจกันดีกว่า ผลงานจะดีหรือไม่ดีค่อยไปตัดสิน ช่วงท้ายฤดูกาลถ้าถึงตอนนั้นแล้วลิเวอร์พูลหลุดวงโคจร ไม่ได้ลุ้นอะไรเลยตกรอบบอลถ้วย เอ่อ การป้องกันแชมป์พรีเมียร์ลีกหลุดลอยไปแล้วค่อยมาคุยกันแต่ตอนนี้มันยังอยู่ในช่วงต้นฤดูกาลช่วงที่อะไรหลายๆอย่างของลิเวอร์พูลมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องของระบบการเล่นเรื่องของผู้เล่นนักเตะใหม่เข้ามา ต้องรอดูกันครับ เราต้องเราต้องเชียร์เราต้องให้กำลังใจอ่ะอย่าไป อืมด่าทอหรือว่าไปขับสายไล่ส่งเลย เออ นั่นแหละ ในเกมบุกไปเยือนเชลซีวันเสาร์นี้นะครับ มันต้องเริ่มจากนัดนี้แล้วแหละครับ ต้องมีการปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่จำเป็นครับและต้องทำให้ได้ทันทีนะ คือต้องเรียกโมเมนตัมกลับมา ผลแพ้ชนะ ยังไงแล้วต้องมีชัยชนะนะครับถ้าคุณไม่ชนะอีกถ้าแพ้อีกสามเกมติด มันจะเป็นโดมิโนแล้วพักเบรกทีมชาติฟีฟ่าเดย์ มันจะทำให้สภาพจิตใจของลิเวอร์พูลยิ่งห่อเข้าไปใหญ่อีก แฟนบอลลิเวอร์พูลเองก็ด้วยเช่นกัน อืม แล้ว ทำไมถึง เล่นกันลำบากล่ะลิเวอร์พูลในเกมนี้ครับ อย่างที่เรียนไปครับสิบเอ็ดตัวจริงจัดมาแบบน่าประหลาดใจเหมือนกัน แล้วผลที่ตามมาเนี่ยมันก็เต็มไปด้วยความไม่เข้าใจกันไม่ลงรอยลิเวอร์พูลพยายามมาต่อบอลขึ้นหน้าจากแดนตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าครับแต่กลับติดกับดักการเพรสซิ่ง ที่ดุดันมากๆของกาลาตาซารายครับ การเสียการครองบอลในแดนกลางอยู่บ่อยครั้งก็คล้ายกับในเกมสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เจอกับพาเลซครับพวกเขาน่าจะเสียประตูมากกว่านี้ด้วยซ้ำนะครับหากไม่ได้การเซฟสำคัญจากอลิสซงเบเกอร์ ลิเวอร์พูลยังขาดความเข้มข้นครับในตลอดทั้งเกมเลยไม่ใช่แค่ต้นเกมกลางเกมท้ายเกมนี่คือตลอดทั้งเกมขาดความเข้มข้นครับ แล้วทางการเล่นเกมรุกเนี่ยที่พอจะฝากความหวังได้ก็มีแต่การวางบอลยาวให้อูโกเอกิติเก้ครับที่ใช้ความเร็วแล้วก็วิ่งทะลุแนวรับและสร้างความกดดันเท่านั้น สล็อตจึงต้องเลือกการแก้เกมด้วยการเปลี่ยนตัวสามคนพร้อมกันในนาทีที่หกสิบเพื่อหวังจุดประกายแต่มันก็ไม่เป็นผลครับ เมื่อยิ่งเล่นเข้าไปมันก็ยิ่งขาดความต่อเนื่องครับ อย่างที่เรียนไปแหละว่าต้องให้เวลากับทีมใหม่ของอาร์เน่อ สล็อตนะครับหลังการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่ในเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เตือนเอาไว้เลยครับว่าลิเวอร์พูลยังคงอยู่ในช่วงการสร้างความสัมพันธ์ใหม่ๆในสนามและยังหาจังหวะเข้าขากันไม่เจอ อืม อันนี้ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าลิเวอร์พูลชุดนี้ยังไม่ลงตัว แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะไปตราหน้าอาร์เน่อ สล็อตได้นะว่าทำทีมห่วยทำทีมไม่ดีอันนี้อย่าพึ่งแต่ต้องแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ พวกเขายังหาจังหวะกันไม่เจอต้องพยายาม พยายามให้กำลังใจกันแล้วก็ค่อย ที่จะ หวังให้ผู้เล่นเนี่ย ลงตัวเข้าขากันให้เร็วที่สุด อืมอันนั้นก็คือภาพรวมของเกมนะครับ แล้วการบาดเจ็บของอลิสซงแหละมันเป็นยังไงครับก็เป็นจังหวะที่อิบราฮิมาโกนาเต้พยายามจะจ่ายมาตรงกลางให้และแองกัสซันแบก แต่มันเบาเกินไปครับจนถูกวิกเตอร์โอซิเมนตัดได้แล้วจังหวะที่อลิสซงเนี่ยออกมานอกกรอบเขตโทษเขาต้องถอยหลังกลับถอยหลังกลับ ถอยหลังกลับเนี่ยมันเกิดอาการกระตุกตรงกล้ามเนื้อครับโอเคลูกนั้นเซฟได้ก็จริงแต่พอเซฟปุ๊บอลิสซงให้สัญญาเลยครับว่า ไม่ไหวครับบาดเจ็บ และน่าจะเป็น อาการบาดเจ็บที่ต้องพักยาวอีกครั้งนะครับสำหรับอลิสซงเบเกอร์ ซึ่งเป็นปัญหาที่เกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าตั้งแต่หลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาครับ นี่เกือบครบหนึ่งปีพอดีเลยครับที่เขาเนี่ยบาดเจ็บแฮมสตริงในเกมเจอกับ พาเลซแล้วก็ตอนนั้นพักนานถึงสามเดือน ช่วงเวลานั้นคิวินเคลเลอร์ก็รับหน้าที่แทนครับ แล้วพอมาปีนี้เนี่ยมันก็จะเป็นโอกาสของจอร์จี้มาบราชูลี่ที่จะก้าวขึ้นมารับบทเป็นผู้รักษาประตูตัวจริงแทนนะครับ นับตั้งแต่ฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เป็นต้นมาเนี่ยอลิสซงต้องพักยาวหลายช่วงทั้ง เรื่องเอ่ออาการบาดเจ็บแฮมสตริงแล้วก็อะไรหลายๆอย่าง อาการแฮมสตริงเนี่ยเป็นปัญหาเรื้อรังของอลิสซงเบเกอร์ครับซึ่งทีมแพทย์ของลิเวอร์พูลเนี่ยเขาก็รู้ดีแหละเขาทราบดีแล้วว่าอลิสซงไม่สมบูรณ์ถ้าเกิดมีอะไรมา trigger ไอ้แฮมสตริงเมื่อไหร่เนี่ย เรียบร้อยอลิสซงเดี๋ยวเจ็บ ปีนี้เขาเลยดึง จอร์จี้มาบราชูลี่มาจริงๆก็ดึงตั้งแต่ปีที่แล้วแหละแต่ให้มาดึงมาอยู่กับทีมเนี่ยก็คือปีนี้นะครับ อาร์เน่อ สล็อตเขาพูดถึงอาการบาดเจ็บอลิสซงด้วยก็โดนคำถามมาครับเขาบอกว่าอลิสซงเนี่ยน่าจะพลาดเกมวันเสาร์นี้แน่นอนช่วยอธิบายหน่อยได้ไหมครับ ว่าจริงๆแล้วเขาเจ็บอะไรและดูรุนแรงมากแค่ไหน ก็ตอนที่เขาวิ่งกลับไปนะครับเขารู้สึกเจ็บขึ้นมาครับผมบอกรายละเอียดอะไรได้ไม่มากเลยครับผมไม่ใช่หมอ อาร์เน่อ สล็อตเขาก็พูดแบบติดตลกนะครับเขาบอกว่าปกติแล้วครับเวลาที่ผู้เล่นเจ็บแล้วล้มลงไปเนี่ยแต่ไม่ลุกกลับมาเล่นต่อเนี่ยไม่ใช่นักเตะที่เจ็บเป็นร้อยๆครั้งแล้วลุกขึ้นมาเล่นต่อแบบได้สบายๆนักเตะของเราไม่ใช่เป็นแบบนั้นครับถ้าลูกทีมของผมเนี่ยล้มลงไปนอนกับพื้นเมื่อไหร่ ผมจะคิดถึงเรื่องที่แย่ที่สุดไว้ก่อนเลยครับซึ่งคำว่าที่แย่ที่สุดก็คือ เขาเล่นต่อไม่ได้ครับนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นกับอลิสซงเบเกอร์ดังนั้นเขาน่าจะลงเกมวันเสาร์นี้ไม่ได้แน่นอน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมเคยพูด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วแต่กันเหนียวไว้ก่อน เก้าสิบเก้าจุดเก้า ก็ได้ครับแต่ผมว่ามันน่าจะถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แหละที่อลิสซงจะเล่นเกมวันเสาร์นี้ไม่ได้ครับ ส่วนอาการบาดเจ็บของอูโกเอกิติเก้นะครับดูเหมือนว่า จะเจ็บตอนที่จังหวะพยายามจะยืดตัวไปเอาบอล อาร์เนอร์บอกว่าเขารู้สึกเจ็บตอนที่พยายามจะยืดตัวไปเอาบอลครับเขาน่าจะรู้ว่าเป็นจังหวะไหนตอนนั้นเรากำลังทำเกมรุกครับแล้วเราก็มีผู้เล่นอีกฝั่งที่ล้มลงอยู่พอดี ผู้ตัดสินเลยเป่าหยุดเกมครับตอนแรกผมไม่ได้คิดว่าทีมของเราเนี่ยมีคนเจ็บแต่โอเคละ เขารู้สึกเจ็บขึ้นมาซึ่งความยากมันอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะหลังเกมนักเตะมักจะรู้สึกว่าเออมันไม่แย่เท่าไหร่แต่การเดินเฉยๆมันไม่เหมือนกับการวิ่งเร็วๆหรือการยิงบอลนะครับ เขาบอกเองว่าเล่นต่อไม่ไหวเราเลยต้องเปลี่ยนตัวออกก็ต้องรอดูกันอีกทีครับว่าสุดสัปดาห์นี้จะไหวหรือเปล่า ข่าวที่ออกมาตอนภายหลังเนี่ยรู้สึกว่าเอกิติเก้น่าจะเป็นแค่ตะคริวนะครับไม่ได้มีอาการบาดเจ็บอะไรมากขึ้น ในสิ่งที่ผมอัปเดตมา ส่วนภาพรวมในเกมนี้ล่ะ อาร์เน่อ สล็อตมองยังไงเขาบอกว่าเขาผิดหวังครับ เราทุกคนเล่นฟุตบอลก็เพื่อจะชนะแต่เราทำไม่ได้สำหรับผมแล้วเกมนี้เราแพ้จริงครับแต่ไม่เหมือนกับแพ้ เกมเจอกับพาเลสเพราะเกมนี้มันมีหลายอย่างที่ผมโอเคกว่าโดยเฉพาะครึ่งแรก ส่วนครึ่งหลัง การหาจังหวะยิงประตูมันยากขึ้นเรื่อยๆครับอย่างแรกเลย กาลาตาซารายเนี่ยเขามาสู้เต็มที่จริงๆครับก็ต้องชื่นชมกาลาด้วยจุดนี้อย่างที่สอง ครึ่งหลังเนี่ยเกมมันหยุดบ่อยมากครับที่ผมพูดแบบนี้คือบอลมันไม่ค่อยอยู่ในการเล่นเลย ส่วน เรื่องของการที่ให้โซโบสไลเล่นแบ็คขวาแล้วก็เจเรมี่ฟริมปงดันสูงขึ้นมาเนี่ยมันเป็นแผนที่อาร์เน่อ สล็อตเขาวางไว้หรือเปล่า อาร์เน่อเขาก็อธิบายนะครับเขาบอกว่า เจเรมี่เนี่ยเคยเล่นเป็นวิงแบ็คขวาหรือปีกขวาอยู่บ่อยๆครับตั้งแต่สมัยอยู่เลเวอร์คูเซ่นแล้วครับเขาก็เล่นตำแหน่งนี้ให้เราตอน pre-season เขาเป็นหนึ่งในไม่กี่คนที่เล่นแทนโมได้ครับซึ่งผมว่าตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งโปรดของเขาเลยนะเขาก็เล่นให้ทีมชาติในตำแหน่งนี้ตำแหน่งนี้มาตลอด ปกติแล้วแท็กติกคือให้ปีกซ้ายตัดเข้าในแล้วให้ฟูลแบ็กเนี่ยเติมไปสูงๆซึ่งจะทำให้ดอมเนี่ยหรือโดมินิกโซโบไล เข้าไปเล่นตรงกลางส่วนเจเรมี่ก็จะเล่นเหมือนวิงแบ็กแต่เกมนี้คู่แข่งเขาแก้เกมมาไม่เหมือนเดิมครับซึ่งก็เจอบ่อยครั้งที่คู่แข่งปรับแผนมาเพื่อรับมือเรา แต่ผมว่าทั้งสองคนเล่นตำแหน่งนี้ได้นะครับ และอย่างที่บอกไปว่าคอนเนอร์ไม่ได้ซ้อม pre-season เขาเลยลงเล่นทุกนัดไม่ได้ เราต้องดูว่าเกมไหนเนี่ยเหมาะกับใครและโมก็ลงเล่นมาเยอะแล้ววันนี้เราตัดสินใจลองแผนนี้ซึ่งผมก็ค่อนข้างพอใจกับฟอร์มในครึ่งหลังครับ อืม ยังมีอะไรที่น่าสนใจอีกล่ะ เอ่อ อ่ะ พูดถึงการ rotation ดีกว่า อันนี้สล็อตเขาก็อธิบายด้วย เดี๋ยวปิดท้ายแหละ เขาบอกว่าเรื่องนี้มันพูดยากครับ มันมีหลายสาเหตุที่ทำให้นักเตะคนหนึ่งเล่นพลาดได้ อันนี้พูดถึงเรื่องความความผิดพลาดก่อน อย่างที่ผมบอกไปหลายครั้งแล้วครับว่าเรามีนักเตะ สองสาม คนที่ไม่ได้ซ้อมช่วง pre-season อย่างเต็มที่ เราเลยส่งเขาลงเล่นทุกนัดไม่ได้ ถามว่าส่งเล่นได้ไหม ก็ได้ครับ แต่มันเสี่ยงที่จะบาดเจ็บ ซึ่งเราก็เห็นกันบ่อยขึ้นเรื่อยๆครับ เพราะเกมสมัยนี้มันหนักขึ้นทุกวัน พอเกมหนักขึ้น เราก็ต้องเตรียมนักเตะให้พร้อม นั่นหมายความว่าผมก็ต้องเอานักเตะที่ เอ่อ เป็นตัวจริงสลับออกมาเป็นสำรอง เอาสำรองมาเป็นตัวจริง ไม่ใช่ว่าอยากทำแบบนั้นเสมอไปนะครับ แต่บางครั้งมันจำเป็นครับ เพราะนักเตะบางคนยังไม่มีความฟิตพอที่จะเล่น เก้าสิบ นาที สาม นัดใน เจ็ด วัน และถึงผมจะชอบทีมชุดนี้มากแค่ไหน แต่ทีมเราเนี่ยไม่ได้มีนักเตะมากถึง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก คน ดังนั้นถ้าเรามีตัวบาดเจ็บ สองถึงสาม คนหรือ สี่ คน แล้วเหลือนักเตะ สิบห้าถึงสิบหก คน แล้วต้องเล่นติดๆกันเนี่ย มันอาจจะเป็นปัญหาได้ครับ นี่คือสิ่งที่เราตัดสินใจร่วมกันครับ ผมเชื่อในวิธีนี้มากๆครับ เพราะเรามีนักเตะ ยี่สิบห้า คน การจัดทีมจะยากมาก แต่ผลก็คือนักเตะอย่างอูโก้ อเล็กซ์ คอนเนอร์ แบดลีย์ เอ่อ แม็กลิสเตอร์ ไม่ได้เตรียมตัวช่วง pre-season มากเท่าที่ควรครับ ผมเลยใช้พวกงาน ผมเลยใช้พวกเขาเนี่ยตลอดไม่ได้ อันนี้เข้าใจในมุมมองของสล็อตนะครับ เพราะว่าเกมลีก มันเป็นการวิ่งมาราธอนนะครับ ไม่ใช่ว่าแพ้นัดนี้คุณจะตกรอบ ในช่วงต้น อ่า โอเคอ่ะ คุณอาจจะฟอร์มสเปะสปะ นักเตะหลายคนยังไม่ฟิตสมบูรณ์ แต่เราก็ค่อยๆใช้งานเขาครับ ไม่ใช่รีบเร่ง ไม่ต้องใส่เขาให้เต็มที่ลงทุกนัด หรือว่า ลง เก้าสิบ นาที ค่อยๆให้พวกเขามีสภาพความฟิตที่มันดีขึ้น อย่างที่อาร์เน่อ สล็อตบอก มีหลายคนที่ pre-season ไม่ถึงก็อย่างที่ อ่า มี อีเกดิเก้ เอ่อ อีซัก คอนเนอร์แบดลีย์ อเล็กซิส แม็กลิสเตอร์ พวกนี้ช่วงแรกๆเนี่ยเล่นติดๆกันไม่ได้หรอกครับ ก็ต้องมีการปรับเปลี่ยน ทีม แต่ในการปรับเปลี่ยนทีมเนี่ย นักเตะ ที่ลงไปก็ต้องทำผลงานให้ดี แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็ยังไม่ดีเท่าที่ควร แต่ก็ยังมีเหตุผลที่รองรับมาก็คือทีมของลิเวอร์พูลเนี่ยเปลี่ยนแปลงเยอะครับ ทั้งเรื่องของระบบการเล่นและก็นักเตะใหม่ ก็ต้อง รอดูกันต่อไป แล้วก็อยากให้ทีมของเราเนี่ยกลับมาลงตัวให้เร็วที่สุดครับ เพราะว่าถ้ายิ่งเร็ว ไวมากเท่าไหร่ มันก็ยิ่งยิ่งเป็นผลดีต่อเรามากแค่นั้นนะครับ โอเค นี่คือเรื่องราวในคลิปนี้ครับ ก็อัดมาพอสมควรนะครับ ก็มีเรื่องราวหลายๆอย่างเลยครับ ก็ ต้องให้กำลังใจกันต่อไปเลยครับ เกมวันเสาร์นี้เจอกับเชลซีครับ ก็เชลซีก็ดูแล้วก็ยังไม่ได้ดีเท่าไหร่นะ หลายๆคนก็มีการบาดเจ็บนักเตะของพวกเขาแนวรุก โคพาเมอร์ก็บาดเจ็บ ทีมก็ยังแบบยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ โอเคนะก็รอลุ้นกันวันเสาร์นี้ครับ เวลา ห้าทุ่มครึ่งครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเชลซีที่สแตมฟอร์ดบริดจ์นะครับ โอเค วันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามและอย่าลืมผลิตภัณฑ์ของ Diip CBD นะครับ ตัวนี้ใครที่เครียดอยู่ เครียดถึงเรื่องผลการแข่งขันเนี่ย ตัวนี้ช่วยคุณได้เลยครับ จะทำให้คุณนอนหลับสนิทและตื่นมา ไม่มีอาการแบบ เออ ไม่แข็งไม่เขาเรียกอะไรนะ ไม่ไม่สดชื่น ตัวนี้กินแล้วคุณจะสดชื่นเมื่อตื่นมานะครับ โอเค ไปแล้ว ไม่ต้องเซ็งนะสำหรับผลการแข่งขันเชียร์กันต่อไปครับ You will never walk alone ครับ สวัสดีครับ